คลิปนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่ามาอัปเดตกันเช่นเคยค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่าได้อัปโหลดคลิป MAC Cosmetic Live Full ซี สาม ใน ไอ จี ส่วนตัวของเธอก็มีแฟนคลับเข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์กันอย่างมากมายค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้คลิปโฆษณาตัวนี้ก็ถูกปล่อยออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันบ้างแล้วใน ไอ จี ของ MAC Cosmetic ค่ะ และคราวนี้ในฐานะ จี บี เอ ของแบรนด์ ซึ่งน้องลิซ่าก็ได้อัปโหลดคลิปตัวนี้ใน ไอ จี ส่วนตัวเพื่อเป็นช่องทางในการโปรโมทสินค้าอีกทางหนึ่งค่ะ และล่าสุดค่ะใน ไอ จี ของ MAC Cosmetic ก็ได้เปิดตัวคลิปของน้องลิซ่าในโฆษณาตัวใหม่ในฐานะ Global Brand Ambassador ออกมาให้แฟนๆทั่วโลกได้รับชมกันค่ะ และต้องบอกเลยค่ะว่าน้องลิซ่าในลุคผมยาวสีดำแบบนี้ เธอดูสวยหวานและก็มีเสน่ห์มากๆค่ะ และด้วยโทนการแต่งหน้าแบบ Futuristic Look ก็ยิ่งดึงตัวตนที่มีเสน่ห์ของน้องลิซ่าออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการแต่งหน้าของน้องลิซ่าในลุคนี้ก็เป็นการนำเทคโนโลยีแห่งอนาคต มาอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงอย่าง MAC Cosmetic ค่ะ และจากในคลิปโฆษณาตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าน้องลิซ่าเปล่งประกายและสวยมากๆค่ะ ซึ่งแฟนๆท่านใดที่ชอบลุคการแต่งหน้าสไตล์นี้ ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้น้องลิซ่าได้ที่ช็อป MAC ทุกสาขาค่ะ และมาอัปเดตข่าวล่าสุดของน้องลิซ่าในเวยป๋อกันบ้างค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะ Celine Official ในเวยป๋อก็ได้มาโพสต์ภาพของน้องลิซ่าด้วยลุคสุด cool ในฐานะ brand ambassador ระดับโลกของ Celine ค่ะ ซึ่งลุคนี้น้องลิซ่าก็มากับกระเป๋าสะพายที่มีสายกระเป๋าเป็นโซ่ ซึ่งรุ่นนี้ก็มีชื่อรุ่นว่า Queer Triumph ซึ่งก็เป็นกระเป๋ารุ่นใหม่ของ Celine ค่ะ และกระเป๋าหนังใบนี้ก็ดูเรียบหรูและประณีตมากๆค่ะ ซึ่งเมื่อมารวมอยู่กับสายสะพายโซ่โลหะ ก็ยิ่งทำให้ดูทันสมัย และบวกกับตัวกระเป๋าที่มีพื้นสีดำ ก็ยิ่งช่วยส่งเสริมให้กระเป๋าใบนี้ดูเท่มากๆค่ะ และนอกจากความเท่ของกระเป๋าแล้ว น้องลิซ่าก็ยังมาด้วยแว่นกันแดดกรอบโลหะ ซึ่งลุคนี้ก็ทำให้น้องลิซ่ายิ่งดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ และเรียกว่าน้องลิซ่าเป็นเจ้าแม่แฟชั่นอย่างแท้ทรูค่ะ เพราะจากที่สังเกตเห็นแฟนๆต่างบอกว่าเสื้อคลุมสีดำที่เธอใส่นั้นอาจจะเป็นสูทที่เธอสวมทับเสื้อกันหนาวแบบมี hood อีกทีนึงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นลุคการแต่งตัวในสไตล์ที่ดูเรียบง่าย แต่ก็มีเสน่ห์และดูเท่เป็นอย่างมากค่ะสำหรับน้องลิซ่าในลุคนี้ และนอกจากนี้ค่ะน้องลิซ่าก็ยังได้โพสต์คลิปกระเป๋าสุดเท่ของ Celine ใบนี้ลงใน ไอ จี Story ของเธออีกด้วยค่ะ และอีกไม่นานกระเป๋าสองใบนี้ก็คงจะ Sold Out ด้วยความเป็นผู้ทรงอิทธิพลของน้องลิซ่าอย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวอัปเดตในคลิปนี้ที่เรานำมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ